สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆนะครับผมแล้วก็เรียกได้ว่าอยู่ใกล้ตัวของเราเนี่ยมากๆด้วยเช่นกันนะครับ คือใกล้มากๆเช่นนี้ไม่ได้หมายถึงว่ามันต้องอยู่ในห้องที่คุณอยู่ในตอนนี้นะแต่มันอยู่ใกล้ประเทศไทยมากๆนะครับ เราจะพูดถึงประเทศสิงคโปร์ในวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมปกติเรามักจะได้ยินสิงคโปร์เนี่ยเป็นอะไร เป็นประเทศเล็กๆนะครับผมที่เรียกได้ว่าเป็นเกาะถูกไหมนะครับ แล้วสิงคโปร์เองเนี่ยนะครับผมแม้ว่าจะเป็นเกาะเล็กๆเนี่ยแต่เจริญมากๆเลยถูกไหมแล้ววันนี้เองเราจะมาพูดกันถึงเรื่องการปล่อยยุงของสิงคโปร์นะครับคือเรื่องการปล่อยยุงเนี่ยเราก็เคยทำคลิปกันมาแล้วล่ะว่าบางประเทศเนี่ยได้มีการทดลองการปล่อยยุงนะครับผมที่เรียกได้ว่าดัดแปลงพันธุกรรมมาเนี่ยเพื่อที่จะลดปริมาณยุงลงนะครับแต่ก็แบบมันไม่ได้แบบปล่อยกันตลอดเวลาครับผมแต่สิงคโปร์เนี่ยนะครับค่อนข้างจะมีความพิเศษมากๆเลย เพราะว่าประเทศนี้เนี่ยมีโรงงานนะครับผมที่จะเพาะเลี้ยงยุงขึ้นมานะครับและจะปล่อยยุงออกไปเนี่ยนะครับผมประมาณสัปดาห์ละ5ล้านตัวครับซึ่งมันคืออะไรกันทำไปเพื่ออะไรนะครับมาแหละในวันนี้เราจะมาเจาะลึกในเรื่องนี้กัน หรือว่าประเทศมันยุงหมดวะจำเป็นต้องปล่อยยุงออกมาเรื่อยๆคนมันกินยุงหรือไงกันแบบเอ้ยต้องแบบปล่อยยุงให้คนมาล่านะไม่ใช่นะครับคือสิงคโปร์เองเนี่ยก็เป็นหนึ่งในที่ที่เรียกได้ว่ามียุงเนี่ยชุกชุมมากๆเลยนะครับผมก็เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในที่ที่มีพวกโรคที่มีพาหะเกี่ยวกับยุงเนี่ยค่อนข้างเยอะและหากท่านผู้ชมไม่รู้นะครับยุงเนี่ยเรียกได้ว่าถือเป็นสัตว์ที่ฆ่าคนเนี่ยเยอะที่สุดในโลกเลยนะครับผมโดยเฉลี่ยเนี่ยใน1ปีนะครับผมไม่อาจจะไม่นับปีที่เกิดสงครามแล้วกันนะครับที่แบบว่าคนอาจจะตายเยอะมากๆเนี่ยแต่เอาเป็นว่ายุงโดยปกติเนี่ยนะครับฆ่าคนเยอะกว่าคนฆ่ากันเองอ่ะประมาณ2เท่าใน1ปีเลยคือเรียกได้ว่าเยอะมากๆนะครับผมแล้วก็ถ้าเทียบกับสัตว์มีพิษอื่นๆเนี่ยก็เรียกได้ว่ามากกว่างูถึง20เท่าเลยนะครับก็สรุปกันได้อย่างง่ายๆเลยนะครับว่ายุงเนี่ยเป็นสัตว์ที่อันตรายมากๆนะครับผมแม้ว่ามันจะดูไม่อันตรายเองก็ตามนะครับแล้วก็ด้วยเหตุนี้เองเนี่ยสิงคโปร์ก็ต้องการจะช่วยประเทศตัวเองให้ลดจากภัยอันตรายของยุงเป็นอย่างมากเลยลองมาแล้วหลายวิธีมากๆนะครับแล้วการปล่อยยุงดัดแปลงพันธุกรรมออกไปเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยอะไรได้ขนาดนั้นเลยนะครับซึ่งทำไมกันเดี๋ยวเราจะอธิบายกันตอนท้ายนะครับแต่เอาเป็นว่ามันทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยสิงคโปร์ได้วิธีในการที่จะจัดการกับยุงเนี่ยโดยการที่ว่าตัวของสิงคโปร์เองอ่ะจะปล่อยยุงแม่งทุกอาทิตย์เลยนะครับซึ่งทีนี้เองมันช่วยยังไงมาเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกกันตรงนี้เนี่ยแหละครับคือยุงเนี่ยนะครับผมมันก็มีความพัฒนาการได้เหมือนกันนะครับตอนแรกเนี่ยวิธีการจัดการยุงอ่ะก็ใช้พวกยาฆ่าแมลงอะไรพวกนี้แต่พักหลังๆมาดูเหมือนว่ายุงเองอ่ะจะเริ่มดื้อยามากขึ้นนั่นเองและนอกจากการดื้อยาแล้วเนี่ยนะครับยุงยังเป็นสัตว์ที่เพาะปริมาณได้เร็วมากๆเลยครับปริมาณเนี่ยพุ่งขึ้นสูงมากๆนะครับผมแล้วก็เร็วมากๆด้วยเพราะฉะนั้นเองการจะกำจัดปัญหาอย่างถาวรเนี่ยแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะครับแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับผมนอกจากปัจจัยที่ว่ายุงเองอ่ะจะมีภูมิคุ้มกันดูจะมากขึ้นแล้วนะครับในช่วงที่เกิดโควิดเนี่ยนะครับผมก็ทำให้ผู้คนเนี่ยออกจากบ้านน้อยลงทำให้แหล่งเพาะพันธุ์ของยุงเนี่ยนะครับ มากขึ้นแล้วก็เพาะพันธุ์ได้สะดวกขึ้นนั่นเองจำนวนยุงเนี่ยก็เพิ่มขึ้นสูงแบบโคตรของโคตรของโคตรเร็วเลยนะครับสิงคโปร์เองเนี่ยได้ลองนำแบคทีเรียเนี่ยนะครับผมมาใส่ยุงนะครับซึ่งแบคทีเรียตัวนี้เนี่ยนะครับผมมีชื่อว่าโวบาเชียครับโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับผมเทคนิคนี้ก็มีการใช้อยู่หลายที่บนโลกนะที่บอกว่าปล่อยยุงปล่อยยุงในหลายๆที่นั่นแหละก็ใช้เทคนิคนี้เหมือนกันนะครับผมแต่แบบว่าอันนี้ก็พูดรวมๆนะเพราะว่าการปล่อยยุงในหลายๆที่บนโลกมันก็มีเทคนิคแตกต่างกันออกไปนะครับมีการลองทำอะไรใหม่ๆเนี่ยมากมายเลยนั่นเองก็เรียกได้ว่าอันนี้ก็เป็นหนึ่งในวิธีที่ยอดฮิตก็แล้วกันนะครับซึ่งไอ้แบคทีเรียตัวนี้เนี่ยนะครับผมมันจะทำอะไรกับยุงครับปกติแล้วเนี่ยเขาจะใช้ยุงตัวเมียนั่นเองโดยยุงตัวเมียเนี่ยนะครับผมที่ติดแบคทีเรียอันนี้แล้วไปผสมกับตัวของยุงตัวผู้นะครับผมจนมีลูกออกมาเนี่ยแน่นอนนะครับลูกยังออกปริมาณยุงยังเพิ่มนะครับแต่นะครับผมมันจะลดพาหะของยุงลงนั่นเองทำให้ยุงที่เกิดใหม่เนี่ยนะครับไม่สามารถแพร่กระจายโรคที่มียุงเป็นพาหะได้เท่ากับว่าโดนยุงกัดเนี่ยก็แค่คันเฉยๆนะครับไม่ได้ติดโรคอะไรนั่นเองก็เหมือนเปลี่ยนยุงที่อันตรายเนี่ยให้กลายเป็นยุงหน่อมแนมแต่สิงคโปร์ไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับสิงคโปร์เนี่ยนะครับผมได้ปล่อยไอ้ยุงที่มีแบคทีเรียตัวนี้แต่เป็นตัวผู้แทนนั่นเองนะครับผมโดยตัวผู้เนี่ยนะครับจะไม่มีลูกนั่นเองนะครับเวลาไปมีอะไรกับตัวเมียนั่นเองนะครับผมทำให้ปริมาณยุงเนี่ยมันลดลงถูกไหมเพราะว่าเดี๋ยวมันก็ตายไปเองนั่นแหละแบบมันผสมพันธุ์กันแล้วแต่มันไม่มีลูกออกมาใหม่เย่ๆปริมาณมันก็ลดลงนะครับแล้วทีนี้มันลดลงได้ก็จริงนะครับผมในบางพื้นที่เนี่ยอาจจะลดลงถึง 90% เลยแต่มันก็ไม่ได้สามารถแก้ปัญหาได้ทุกอย่างนะครับเพราะถ้าหยุดปล่อยเมื่อไหร่เนี่ยไอ้ตัวที่มันเหลืออยู่เดี๋ยวมันก็จะหาทางนะครับผมที่จะแพร่พันธุ์ยุงออกมาใหม่นั่นแหละเพราะฉะนั้นเองปล่อยไป5ล้านตัวเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดนะครับแล้วก็เพิ่มขึ้นมาใหม่นะครับเดี๋ยวยุงมันก็กลับมาใหม่กลับมาใหม่ทำให้มันต้องปล่อยเรื่อยๆไงปล่อยเรื่อยๆเพื่อควบคุมประชากรของยุงให้มันต่ำอยู่ตลอดเวลาไม่อย่างนั้นยุงเองเนี่ยจะเพิ่มขึ้นมาใหม่อย่างรวดเร็วเลยนะครับด้วยสภาวะที่มันเอื้ออำนวยเหลือเกินเนี่ยแล้วก็นอกจากนี้เองเนี่ยนะครับไอ้วิธีที่พูดไปอ่ะมันทำได้แค่ยุงทีละพันถูกไหมไอ้ปล่อยทีนึงเนี่ยมันไม่ได้แบบว่าเอ้ยมันใช้ได้กับยุงทั่วจักรวาลเลยยุงมันก็มีหลายพันเหมือนกันแค่เราเองอ่ะอาจจะไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยยุงมันมีหลายสายพันธุ์นะถูกป่ะเราไม่เคยสังเกตอ่ะเราก็เรียกว่ามันคือยุงมันคือยุงมันคือยุงแต่จริงๆยุงมันมีหลายสายพันธุ์มากๆนะครับผมเพราะฉะนั้นเองเนี่ยการที่จะทำแบบนี้กับทุกสายพันธุ์นะแทบเป็นเรื่องที่ใช้เงินทุนเยอะมากๆแล้วก็ดูจะเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมก็ทำให้การกำจัดยุงแบบถาวรเนี่ยค่อนข้างยากมากๆหรือเรียกได้ว่าโอกาสเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับสิงคโปร์เองก็ยังคงเลือกใช้วิธีนี้อยู่นะครับก็คือปล่อยยุงเนี่ยแหละแล้วก็ปล่อยทุกอาทิตย์เลยนะครับปล่อยแบบอาทิตย์หนึ่งประมาณ5ล้านตัวนั่นแหละเพื่อควบคุมปริมาณยุงนะแล้วก็เป็นการลดพาหะของโรคอะไรพวกนี้ด้วยทำให้คนเนี่ยเป็นโรคที่เกี่ยวกับยุงน้อยลงนะครับท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลยหวังว่าคลิปนี้นะครับผมจะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นความรู้ให้กับท่านผู้ชมทุกคนยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้วกระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Mystery World นะครับ